ในคลิปวิดีโอนี้เตรียมพร้อมก่อนอัปเดตเป็นอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอที่แล้วที่ผมได้ปล่อยให้เพื่อนๆดูไปเนี่ยข้อมูลมาแล้วแต่ว่ารูปภาพยังไม่มานะครับผมวิธีการทำงานของ Toilet Tower Defense ก็คือมีข้อมูลมาก่อนนะครับผมเป็นการเกริ่นเอาไว้ว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างแล้วก็ไปทำจริงๆปล่อยรูปภาพมาให้เราดูทีหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทีนี้ผมมีทั้งข้อมูลและรูปภาพครบหมดแล้วนะครับก็จะนำมาเปิดเผยให้กับเพื่อนๆดูว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างเพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทันเหตุการณ์นั่นเองนะครับมาเริ่มจาก Leaderboard กันก่อนเลยอันนี้ก็จะเป็น Leaderboard ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใน Toilet Tower Defense จริงๆสำหรับโหมด Endless นะครับเพื่อนๆออกโทนดู dark ๆนะครับผมแต่ว่าเท่ดีนะนะครับอันดับที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยก็จะได้รับ gem เหมือนที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับผมทีนี้นอกเหนือจากคนที่เขาไม่ติดอันดับล่ะจะมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับผมมีครับเพื่อนๆดีกว่า gem ด้วยนะครับนั่นก็คือ ยู จี ซี Limited Item ชิ้นนี้เลยนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราเข้ามาเล่นในเกมปุ๊บก็จะได้รับฟรีนะไม่ใช่นะครับมีเงื่อนไขอยู่เราจะต้องผ่านไปให้ถึงใน wave ที่ สี่สิบ ของ Endless Mode เราถึงจะได้รับไอเทมชิ้นนี้ฟรีนะครับผมและมีจำนวนจำกัด ห้าแสน ชิ้นเท่านั้นนะครับจะเป็นปีกโถส้วมสุดเท่แบบนี้เลยนะครับข้างหนึ่งก็จะเป็นสีแดงข้างหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำเงินครับเพื่อนๆถ้า Endless Mode อัปเดตเข้ามาแล้วจริงๆนะครับเราจะต้องรีบเข้ามาเล่นเกมเพื่อรับไอเทมฟรีชิ้นนี้ให้ได้นะครับผมสำหรับ ยู จี ซี Limited Item ชิ้นนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้ามาเล่นภายในเกมแล้วทำภารกิจช้านะครับผมภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงไอเทมชิ้นนี้หมดแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ามีจำนวนจำกัด ห้าแสน ชิ้นมันเหมือนเยอะนะครับผมแต่เพื่อนๆจำไอเทมที่แล้วได้ใช่ไหมครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับ สี่แสน ชิ้นนะครับภายในระยะเวลาแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นหมดเกลี้ยงเลยนะครับแต่ไอเทมชิ้นนี้เท่กว่าไอเทมชิ้นที่แล้วเยอะเลยนะครับและมันจะหมดภายในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอันนี้เป็นเพียงการคาดเดาจากผู้พัฒนานะครับถ้าเรานับเฉพาะคนที่เล่น Toilet Tower Defense แบบจริงๆจังๆเนี่ย ห้าแสน คนเนี่ยน่าจะถึงอยู่นะครับเพื่อนๆหนึ่ง ไอ ดี ได้รับหนึ่งชิ้นนะครับผมแต่ทีนี้นอกเหนือจากคนที่เขาเล่น Toilet Tower Defense เนี่ยเพื่อนๆมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งครับผมขอเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเหล่านักล่าไอเทมฟรีก็แล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไอเทมฟรีรูปแบบไหนอัปเดตเข้ามาภายใน Roblox เนี่ยคนกลุ่มนี้เขาจะไปทำทุกวิถีทางนะครับผมเพื่อให้ได้รับไอเทมฟรีมาเพราะฉะนั้นแล้วครับมันจะมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับเพื่อรับไอเทมฟรีชิ้นนี้นะครับผม ห้าแสน ชิ้นแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะครับเราเข้ามาปุ๊บทำภารกิจรับไอเทมฟรีให้ได้ก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะครับผมถัดมาครับเรามาดู Endless Mode กันบ้างนะครับ Endless Mode สำหรับ map หน้าตานะครับเพื่อนๆมาแล้วนะนี่นะครับผมระดับความยากเนี่ยจะมีความยากมากกว่าโหมด Nightmare สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผู้พัฒนาได้กล่าวเอาไว้นะครับผมผมคิดว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นี้เองน่าจะเป็นในส่วนของ wave ที่หนึ่งถึงสี่สิบนะครับผมแต่ว่าเลยสี่สิบไปมันจะยากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เยอะเลย ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ลองคำนวณจุดดูนะ ก่อนที่เกมจะอัปเดตเข้ามาจริงๆเนี่ยคำนวณวิธีการวางเราจะวางตรงไหนดีแบบไหนยังไงนะครับ ดูจากตรงนี้แล้วก็ไปปรับรูปแบบการใช้งานของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ถัดมาครับเป็นในส่วนของล็อบบี้จะมีการปรับใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ ปรับภาพใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นล็อบบี้ใหม่ Trading Plaza ใหม่รวมไปถึงไอคอน unit ใหม่ด้วยนะครับ หน้าตาดูดีนะครับผม Endless Mode อัปเดตเข้ามาแล้วมีผู้เล่นจำนวนมากนะครับ ขอร้องให้ผู้พัฒนานำกล่อง Spider ที วี ออกไปนะครับผมแต่ในส่วนตรงเนี้ยผมยังไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆว่าผู้พัฒนาเขาจะนำออกไปเลยหรือเปล่านะครับ พร้อมกับ Endless Mode อัปเดตเข้ามาหรือว่าอัปเดต Endless Mode เข้ามาก่อนนะครับผมแล้วสักพักหนึ่งค่อยเอา Exclusive Spider Case ตรงนี้ออกไปนะครับผมถัดจาก Endless Mode หนึ่งอาทิตย์ไหมหรือยังไงนะครับ ถ้างานเสร็จเลยอ่ะผู้พัฒนาก็จะอัปเดตเข้ามาเลยนะครับผมอัปเดต unit ใหม่ที่จะมาแทน Exclusive Spider Case ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันจะเป็น unit ที่มีความสามารถเกี่ยวกับการ buff นะครับผมอาจจะเป็น buff ในเรื่องของ damage แล้วสมีการโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาทำงานเสร็จหรือยังนะครับยังไม่มีรูปภาพให้ดูนะครับแต่ผู้พัฒนาได้พูดเอาไว้ว่ามันจะเป็น unit ที่มีความสามารถเกี่ยวกับการ buff นั่นเองครับถัดมาคือระบบสุ่ม unit ครับเพื่อนๆ สุ่ม unit ยังไงไม่ให้ชาวบ้านรู้ต่อไปนี้ไม่มีความลับอีกแล้วนะครับในกรณีที่เราเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับผมและผมสุ่ม unit ผมได้ mythic หรือว่า godly นะครับก็จะมีระบบแจ้งเตือนในแชทตรงนี้เลยนะครับผมกลายเป็นว่าเราแอบสุ่มเนี่ยเพื่อนก็รู้นะครับแล้วเพื่อนก็จะวิ่งมาขอ godly หน่อย <laughs> เรียบร้อยนะครับ สุ่ม unit ทีคนรู้กันทั้งประเทศนะครับผมเพื่อนๆ ถ้าทุกคนคิดว่าในการ summon unit ฟรีตรงนี้เหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่การเปิดกล่องครั้งถัดไปยิ่งใหญ่กว่าครับผมเพราะผู้พัฒนาได้อัปเดตแอนิเมชันในการเปิดกล่องเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ เข้ามาพร้อมกับโหมด Endless เลยนะครับผมในอัปเดตโหมด Endless นี่เองก็จะมีแอนิเมชันในการเปิดกล่องอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับถ้าทุกคนติดตามผลงานของคุณทาเลติกหรือว่าผู้พัฒนา Toilet Tower Defense เนี่ยเราจำกันได้ใช่ไหมครับผู้พัฒนาได้กล่าวเอาไว้นานมากๆตั้งแต่อัปเดตแรกๆของ Toilet Tower Defense เลยบอกว่าจะอัปเดตแอนิเมชันในการเปิดกล่องและก็อัปเดตเข้ามาจริงๆนะครับผมแต่ว่ามันเป็นแอนิเมชันแบบน้อยนิดมากๆอะทุกคนขยับแค่นิดเดียวนะครับผมผมจะเปิดให้ดูนะครับมันก็จะเป็น pop-up เด้งแบบนี้นะครับแต่อัปเดตใหม่นี้เองครับผมเป็นแบบนี้ครับทุกคนกดเปิดปุ๊บก็จะมีกล่องเด้งออกมาจากตัวเรานะครับผมเป็นไงดูดีไหมนะครับผมคล้ายๆกับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า จะบอกว่าคล้ายก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเหมือนมากกว่าครับผมทุกคนครับและในกรณีที่เราได้ unit rare นะครับกล่องก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยแล้วแต่ปุ้มเป็น unit นะครับผมเปิดทั้งทีทุกคนที่อยู่ใน map รู้กันหมด เป็นการเปิดให้โลกรู้อีกแล้วนะครับผมทุกคน แต่ดูดิผมชอบนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย เราจะเห็นนะครับ เวลาเอาเมาส์คลิกกล่องเนี่ย มันจะมีใบ clover เด้งออกมาจากกล่องด้วย แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ากรณีที่เราคลิกเปิดกล่องแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มโชคเหมือนกับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า หรือเปล่าของ Pet Simulator เก้าสิบเก้า เวลาเราเอาเมาส์คลิกนะครับ มันจะเป็นการเพิ่มโชคนะ แต่ว่าใน Toilet Tower Defense นี้กดคลิกแล้วก็มีใบ clover เด้งออกมาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเพิ่มโชคไหมนะครับผมเดี๋ยวรอผู้พัฒนามาชี้แจงในส่วนของตรงนี้อีกทีตอนอัปเดตเข้ามาจริงๆก็แล้วกันนะครับ ถัดมาครับผมอัปเกรด Titan Cameraman rework ใหม่ครับเพื่อนๆโคตรเท่อะผมชอบมากเลยนะครับ เป็นการ remodel ใหม่ครับผมพร้อมกับความสามารถอาจจะมีการ buff ด้วยนะครับทุกคนบอกเลยว่าอัปเดตเข้ามาแล้วอัปเกรด Titan Cameraman ที่ rework ใหม่จะเป็น unit ที่ขายดีมากๆ เพราะปัจจุบันเขาก็แทบจะขายดีที่สุดแล้วในบรรดา Mythic นะครับผมตัวสุ่มฟรีตรงนี้นะ นับเฉพาะตัวสุ่มฟรีตรงนี้นะครับผมอัปเกรด Titan Cameraman ขายดีสุดแล้วใน Trading Plaza ลองไปหาดูได้เลยนะครับ ทีนี้มีการ rework ใหม่ โอ้โห เท่กว่าเดิมเยอะมากๆครับ และทั้งหมดนี้คือเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตครับสำหรับอัปเดต Endless นี้จะถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบสอง มกราคมเวลาประมาณ ห้า ทุ่มบ้านเรานะครับ โดยประมาณแล้วผู้พัฒนาเขาตั้งเป้าเอาไว้จะอัปเดตเข้ามาวันที่ สิบสอง แต่จะทำงานทันหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่เห็นอัปเดตก็ไม่ต้องตกใจให้รู้เอาไว้ว่าผู้พัฒนาทำงานไม่ทันนะครับผมบางครั้งอาจจะเสร็จหมดแล้วแหละ แต่มีปัญหาในเรื่องของบั๊กแก้ไขบั๊กอยู่อะไรแบบนี้เพราะจะต้องมีการทดสอบระบบค่อนข้างนานเลยในส่วนของตรงนี้นะครับผมมันจะยากตรง Endless Mode เนี่ยแหละเพื่อนๆว่าระบบมันมีบั๊กไหมนู่นนี่นั่นแบบไหนหรือเปล่านะครับรวมไปถึง unit ใหม่ด้วย ถ้าอัปเดตเข้ามาพร้อมกับ Endless Mode อันเนี้ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแต่ยังไงก็เอาใจช่วยผู้พัฒนากันด้วยนะครับและก่อนจากกันไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับและที่สำคัญเลยผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ